ไม่โหนสลิงลงมาเลยล่ะ
เออ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้งาน King Power Chinese New Year เป็นไงบ้าง
ครับ ก็วันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ Chinese New Year กับทาง King Power ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ King Power รางน้ำครับ ก็วันนี้ก็กินช็อปเที่ยว ครบจบที่นี่เลยครับ King Power ครับ
อาตีมวันนี้ชุดธีมวันนี้ยังไงฮะ
วันนี้ก็จริงๆเป็นหนึ่งในเราเป็นหนึ่งในขบวนพาเหรดครับ ก็ วันนี้เป็นปีนี้เป็นปีม้าทองนะเป็นม้า
เราไป
ไฟม้าโลกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น the heir of horse นะครับเป็นแบบว่าราชทายาทที่มีเชื้อสายของม้าครับ
อืมราชวงศ์ไหนเนี่ย
Targaryen
ชงไหมคะชงไหมคะ
อะไรนะครับ
ปีนี้ชงไหม
จริงๆเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มะ
ชง พี่จะชงเหรอครับ
อย่างปีม้าไฟหรือว่าปีชงอะไรเงี้ยเชื่อมะ
ชงอะไรนะ ชง
ปีชง
อ๋อปีชง
ปีชง
เออหรือว่าปีเออหรือม้าไฟอะไรเงี้ยเขาบอกเรา
ก็จะชงอะไร
เออ
จะให้ชงอะไร
ปีชง
เราเป็น
เออ
ปีนี้
คนเชื่อมาเรื่องพวกเนี้ย
เราเชื่อไหมเรื่องปีเออ
เรื่องชงก็เชื่อครับ เพราะว่าที่บ้านเขาก็
เชื่อ อืม
ค่อนข้างเคร่งเครียดเรื่องนี้ครับก็ไป ศาลเจ้าพ่อเสือไปเล่งเน่ยยี่กันทุกปีครับ
อ้าวแล้วปีนี้สกายชงไหมคะ
เออ
ปีนี้น่าจะยังไม่ชงครับ เพราะว่าเคยชงติดมาแล้วน่าจะ3
อืม
ปีติดอะครับ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
มันมีปีหนึ่งที่แบบว่า ชนกับปีตัวเองคือชนกับปีตัวเองคือชงอยู่แล้วใช่ไหมสมมติเราเกิดปีม้าแล้วก็ปีนี้ปีม้าก็ชง
อืม อืม
แล้วก็ปีตรงข้าม คู่อะไรคู่อาฆาตเรียกว่าอะไร
คู่อริไงคู่ใช่ไหมคู่ตรง
คือชงมา3 ปีติดเลย
ใช่ประมาณ3 ปีติดครับ
แล้วคือเกิดเหตุ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าทำไมมันถึงไม่ดี
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เขาบอกว่าชงอ่ะก็
อ๋อ
เราก็แบบไปทำ
แต่เรามีเหตุการณ์อะไรที่มีความ
คือแค่ว่ามันชง
เออ 3 ปีติดมันมีอะไรติดติดขัดขัดไหม
รู้สึก
ติดติดขัดขัดหรอก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเราก็แบบว่า ใช้ชีวิต happy ปกติแหละเออไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรที่ รู้สึกว่าร้ายแรงเออผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในความเชื่อเราก็แบบเชื่อไว้แต่สุดท้ายมันก็แบบผมว่ามันอยู่ที่เราอ่ะเราก็
อืม
ระวังตัวมีสติมันก็น่าจะโอเคแต่มันก็ยากเลยเนาะ
อืม
สติมีสติมีสติหน่อยนะยากจัง
หรือว่าหลังจาก3 ปีนั้นพอชงเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเราปังเลย
เฮ้ย
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่
อาจจะตอนนั้นอายุ20ตอนนั้นน่าจะไม่ใช่ครับ
เอา
แล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้มันก็ แล้วแต่ dynamic ของชีวิตแล้วกันให้
เออ
แต่จริง
แบบว่าพระเจ้านำทาง
อย่างวันนี้เรามาร้องเพลงด้วย
ครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะ
ร้องเพลงในชุดนี้ปกติเราไม่ได้ใส่ชุดนี้ร้องเพลง
อ๋อครับ รู้สึกไม่ค่อยชินตาครับ
เออเออเออ
เออ
โอ้องค์ชายตกใจ <laughs> ตกใจเล็กน้อย
แล้วมี step ด้วยนะคะ
มี
สเต็ป
เออเมื่อกี้เห็น
เล่นเกมกับแฟนคลับด้วยใช่ไหม
สเต็ป
step เต้น
สเต็ปอ๋อสเต็ปเต้น
เออ
มีแบบว่าไม่ได้เตรียมเต้นมาหรอกเตรียมร้องอย่างเดียว ครับเต้นแบบว่า feel มันมา
อุ้ย
ใช่
ตอนนี้คือถ้าแบบ feel มาสามารถเต้นได้แล้ว
สนิทกับร่างกายแล้วนะสนิทกับร่างกายแล้วอ่ะ
หมายถึงว่า step กับ step กับเมโลดี้ไปด้วยกันมะ เธอไม่เนาะ
<laughs> ปีม้า <laughs> ปีม้า
เออ
ตอบไม่ออกก็ฮี้ๆไปก่อนพี่
ทำไมงั้นอยากให้ฝากเชิญชวนมาเที่ยว King Power กับตรุษจีนนี้
ครับตรุษจีนนี้นะครับใครแบบว่าไม่มีที่ช็อปไม่มีที่เที่ยวไม่มีที่กินนะครับมาที่ King Power นะครับก็ครบจบที่เดียวนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ครับก็มาร่วมช็อปของฝากกลับไปหาคนที่ต่างประเทศให้เพื่อนให้พ่อแม่ให้แฟนได้หมดเลยครับ
ที่ King Power
ที่ King Power ครับ
สกายรู้สึกไงว่าพอเปิดต้นปีมาใน X เขาจัดอันดับว่าสกายเป็น Friend of เยอะมากกับแบรนด์ luxury ทั้งนั้นเลย
Friend of
Friend of เออเราดีใจแค่ไหนเพราะว่า
ครับ
ลูกค้าชุดเรา
อ๋อครับก็ดีใจครับเราก็แบบ ดีใจกับทุกโอกาสที่แบบว่าลูกค้ามอบให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า I love my job ครับ
เออเดี๋ยวนี้เป็นนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ใครเนี่ย
เป็นนะ เออ
สกายปะเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
เมื่อกี้สกายไหม
ใครอะ
ใครอ่ะ
เมื่อกี้
ทำไมอะ
คุณเป็นใครอ่ะ
ทำไมอะผมไม่ปกติผมไม่เป็นแบบนี้หรอ
โอ้โหดูดิ
เออ
อ่ะดูอีกลองดูดิ
เราอีกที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 
เราที่เอา step อันนี้เมื่อกี้เขาไม่ทัน
รู้สึกไงรู้สึกไงลูกค้าชุดเรา
เราเออ
อ่า
โอ้โห โอ้โห I love working I love my job
อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะเออ
เมื่อกี้ไม่ใช่อัน นี้คือสกายอันนี้
หน้าดูไม่ตกใจ
เออ
คือสกายแต่อันนี้เมื่อกี้ไม่น่า
นะ หน้าไม่ตกใจนะ
มันของดีมีเทคเดียวครับ
เออ
เอ
รู้สึกไงที่ลูกค้าเขาไว้ใจเราในการ
อ
present แบรนด์แต่ละแบรนด์
ก็ดีใจครับรู้สึกแบบว่าดีใจกับทุกโอกาสที่เข้ามาแล้วเราก็ ส่วนใหญ่คือเป็นคนโชคดีที่แบบว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเราใช้จริงอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่ารู้สึกสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์เราได้ง่ายมากแล้วก็ ก็พยายามแบบศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแบบบางครั้งก็แบบมีเขามีลายสินค้าที่แบบบางงานเราอาจจะแบบเอ๊ะยังไม่เคยเราก็แบบมาทำความคุ้นเคยอย่างเงี้ยครับก็พยายามเตรียมตัวเองให้ดีที่สุดจะได้แบบว่าเขารู้สึก มันแบบ ลูกค้าเชื่อถืออย่างเงี้ย
อะไรจะถาม
เอาสร้างความเชื่อมั่นเหรอ
สร้างความเชื่อมั่น
ก็เลยจะถามอยู่ด้วยว่า
วันนี้มาเป็นองค์ชายลูกค้าก็รู้สึกเชื่อมั่นนิดนึงไม่ใช่กำมะลอไม่ใช่กำมะลอนะวันนี้เป็น
เออเรา เออ ระวาง potential ในการ present แต่ละแบรนด์ยังไงสกาย
potential ในการ present แต่ละแบรนด์เหรอครับ ก็อาจจะศึกษาปกติก็ ถ้าง่ายๆก็แบบกลับมา search Google ก่อนว่าเขาเป็นยังไงมายังไง
เอา
จากประเทศอะไรอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันยังเราอยากจะ present ว่าปีนี้ถ้ามันได้มาสักหนึ่งตัวมันจะสุด
จริงๆก็ขาดอีกเยอะนะครับ
เดี๋ยวนะถ้าตอนนี้ประมาณโดยประมาณเอาประมาณ
10 กว่า
ครับ
เท่าไหร่ได้คะ
10 กว่าป่ะ แบรนด์ออฟมา
ที่ออกไปแล้วก็น่าไม่ใช่ที่ออกไปแล้ว
ที่อยู่
ที่มีอยู่
ที่เปิดเผยออกมาแล้ว
ที่เปิดเผยออกมาแล้ว
รีวิวออกมาแล้วน่าจะ
10 กว่า
10 กว่า
15 16ประมาณนี้
แล้วมีแบบที่ไม่เปิดอีก
ถ้าจำไม่แน่ใจ
แล้วที่มีจ่อรอคิวอีก
แล้วจะ มีแปลว่ามีแบบที่ไม่เปิดอีก
ไม่ ไม่
อ๋อนี่คือคำตอบใช่ไหม
ไม่รู้ confidential ไว้ก่อน
อ๋อ
แต่คนก็ จะบอกว่าเอ้ยถ้าเยอะขนาดนี้แล้วมันก็รับไม่ได้แล้ว
รับได้รับได้ครับบนโลกเรามีของใช้อุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมายครับ
อ่า
เออ
ครับผม
สิ่งไหนที่รู้สึกว่าถ้าเหมาะถ้ามันอยู่บนร่างเราแล้วปุ๊บมัน
เอาลองชี้ลองชี้
นี่เลย
ได้
ผมหน้าผิว
ผมหน้าผิว
อะไรนะอะไรยังได้อีกนะ
อ c เซสซอรี่
เครือข่ายโทรศัพท์ก็ยังได้อยู่ครับ
อะไรนะ
เครือข่ายเครือเรียกว่าเครือข่ายสัญญาณนะ
อ๋อ
อ่าสิ่งที่มอง
ได้อยู่
อุ้ยดูปกติเป็นคนใช้ไหม
ไม่เห็น
คนใช้ ไม่ครับวันนี้เป็นองค์ชายครับ
อ่า
กระแสจิต
<laughs> แล้วก็ได้หมดแหละจริงๆก็
เออ
พร้อมทำความเข้าใจกับลูกค้าทุกท่านครับ
แต่ถ้าคนจะมองว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของเรารู้สึกยังไง
ก็ผมว่ามันก็ อาจจะเรียกว่าปีทองได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า อนาคตมันก็อาจจะมีปีทองกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้
ทองกว่า
ก็คือ
ว่า
สมม
ปีทองที่สุด
ติ manifest ตัวเอง
อ่
เออ
เออในตอนนี้
าก็
ครับก็เป็นปีที่รับงานเยอะที่สุดครับ
เออเหรอ
อ่า หมายถึงว่างานอีเวนต์งาน
อืม
หมายถึงก็ทุกอย่างครับปกติก็
ทั่วไปงานเป็นพรีเซนเตอร์
ซีรีส์ปกติเราก็รับแบบ2 ปีครั้งไงรอบนี้ก็จริงๆก็รับติดกันแต่แค่พอมันถ่ายแล้วแบบมันมี
อ่า
process production อะไรต่างๆมันก็กว่าจะ on air มันก็เลยอาจจะแบบ
อืม
ดูหายไปปีนึงอะไรอย่างนี้
อ่า
เหมือนงานอีเวนต์อย่างเงี้ยบางครั้งก็แบบเมื่อก่อนก็แบบอาจจะไม่รับตอนนี้รับแล้วนะ
ปีนี้มีกี่เรื่อง
อย่างนี้แสดงว่าคำว่าสกาย introvert ไม่มีแล้วสกายคนนั้นได้ไป
เป็น
เออไม่อยู่แล้ว
แล้ว
จริงๆก็มันก็เป็นเหมือนเดิมแหละผมว่าแค่มันเรียกว่าอะไรอะปรับเปลี่ยนตาม
เปิดปิดโหมดได้
สภาพแวดล้อม
ตามอายุตามวิถี
เออ
ตามอายุ
งานที่เข้ามา
เออ
ครับ
แต่ปีนี้มีกี่เรื่องอะตะกาย
ปีนี้ที่ถ่ายใช่ไหมครับ น่าจะประมาณ 2-3 เรื่องครับ
และจะได้ดูกันบ้างไหมภายในปีนี้
ปีนี้ได้ดูแน่ๆเรื่องหนึ่งครับ
อ๋อ
ก็คืออู
ก็คือ
อืม
อู
ส่วนอื่นยังพูดไม่ได้
อู
ยังพูดไม่ได้
อะไรเรื่องอื่นอ่ะ
เรื่องอื่นก็ไม่แน่ใจครับต้องรอเขาวางไทม์ไลน์มา
แต่ละเรื่องคือเริ่มถ่ายทำหมดแล้ว
เรื่องอูเริ่มถ่ายทำใกล้แล้วครับใกล้ปิดกล้องแล้วครับ
แล้วเรื่องอื่นก็เริ่มยังเปิดกล้องยัง
เรื่องอื่นยังครับต้องจบไปทีละเรื่องก่อน
อ๋อพี่ว่ามีการถ่ายทำซ้อนกันอยู่
ใช่ครับ ไม่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยรับงานซ้อนถ้าเป็นซีรีส์นะครับ
อ่า
เพราะว่ามันแบบ ผมว่าโฟกัสยากอะหมายถึง เราต้องแบบถอด character หนึ่งแล้วมา character หนึ่งแล้วแบบ
การ in out ตัวละครใช่ไหม
แบบ skill แบบ multitasking แบบว่าไม่ค่อยเก่งอะกลัวแบบเอา
อืม
character นี้ไปผสมกับ character นี้แล้วมันออกมาไม่ดี
อ่าก็เลยเป็นทีละเรื่อง
สัดส่วนของงาน
ใช่ครับ
นะ
ที่เกี่ยวกับอีเวนต์หรือว่างานแสดงอะไรมากกว่ากันคะตอนนี้สัดส่วนงาน
สัดส่วน
อืม
จริงๆก็ ไล่เลี่ยกันแหละผมว่าแค่ process ในการถ่ายซีรีส์มันแบบว่ายิงยาวกว่าไงแบบบางครั้งครึ่งปี3
อืม
เดือน4 เดือนแต่อีเวนต์มันครั้งเดียวชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงจบ
ปีนี้ยังไหวใช่ไหมคะยังมีพลังสู้
สบายมากครับ
อืม
อ่ะพี่ก็ถามอีกเรื่อง
นะครับ
อุ้ยนี่ไง
หนึ่ง
เออ
เนี่ยทำท่าพอดีเลยเหมือนรู้ว่าจะถามเรื่องอะไร
เออมีกล้าม เป็นยังไงบ้าง ไปออกรายการกับคนกล้ามใหญ่มารู้สึกยังไง
เออ
เออ
วินเมธวิน
อ๋อวิน
ใหญ่ไหมใหญ่เขาใหญ่จริงไหม
สุดๆเริ่มโอ้
เออ
อืม
มโหฬารอลังการ
เออ
แต่เราน่าจะชินแล้วนะเพราะมาออกด้วยกันหลายครั้งแล้ว
ไม่แต่ไม่เคยเห็น
เขาถอด
ไม่เคยเห็นกายหยาบเขากับตาเนื้อเราไง
แบบใกล้ชิดอย่างนี้เหรอ เออ
อ๋อ
คือปกติเราเห็นจาก Instagram ส่วนตัวของท่าน
อ่า
พอเราได้เห็นด้วยตาเนื้อของเรารู้สึกยังไงกับกล้ามวินเมธวิน
ท่านด้วย
ผมว่าผมหัวใหญ่อะนะกล้ามเขาใหญ่กว่าหัวผมอีก
เป็นแรงบันดาลใจไหมเอามั่งเอาบ้าง
ไม่
อะไรอะ
ร่างทองเอาบ้างสกายร่างทองเอาบ้าง
มันแบบว่าทุกคนมันมี
วิถี
หุ่นในแบบที่ตัวเองชอบอ่ะเออใช่
อ๋อ
เพราะหลายคนก็อยาก
เอออยากเห็นสกายยืนใกล้สกายจะทำท่าไปงับ ใช่ไหม
มันเขี้ยว
เออมันเป็นไงมันเห็นแล้วมันเห็นแบบยังไงอย่างเงี้ย
มันเหมือนก้อนก้อนแบบ <laughs> ไม่แบบมันเหมือนแบบ เคยดูโลโก้นะโลโก้แบบน้องน้องมิชลินอะที่แบบว่าเหมือนเด็กเด็กเกิดอะเด็กเกิด
อ๋อไม่ใช่
เออ
เออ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 
ใหม่แล้วแบบว่าแขนเขาเป็น
อ่ะ
เรียกว่าอะไร
เออเออเออ
เป็นบ้องบ้องเป็นก้อนๆเออเป็นแบบ
เอาไปเป็นก้อนก้อนกลมเออกลมปังอย่างเงี้ยเออ
อยากงับ
แล้วเราคิดว่าเราจะงับเข้าได้ไหมเพราะว่าเขาแบบมันแน่นมากเลยนะ
ฟันน่าจะหักก่อน
ไม่แต่คือเขาก็โชว์ในแบบโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง
แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
เรายังไม่ชินเหรอทำไมเห็นด้วยตาเนื้อเรารู้สึกว่าแบบมัน
มันเที่ยว
ใหญ่กว่าในโซเชียลเหรอ
มันดึงดูดอะเออ
ดู
มันดึงดู
มันดึงดูดสายตาแบบโอ๊ยถ่ายรายการอยู่ว่าลืมสคริปต์แล้ว
เออเออแล้วอย่างเราทำไมเราไม่โชว์ไอ้นี่กับเขาเพราะว่าเราก็ต้องเล่นไอ้นี่เหมือนเขาเล่นบอร์ดกับเขา
เออ
เราสู้เขาไม่ได้ไงเราแบบ
แต่เธอออกกำลังกาย
ตัวเล็กตัวน้อย
บ่อยมากเลยนะ
ครับ
เออ
เราก็เป็นคนเข้ายิมประจำอยู่แล้วนะ
เข้าเข้า
ไม่มีบ้างเลยเหรอ
อืมให้เขาโชว์ไปก่อน
ไม่ปกติเราไม่เคยยอมแพ้นะ
อะไรนะ
เราปกติเราก็เขาฟิตมาเขาบอกว่ากล้ามมีกล้ามถึงจะชนะทำไมเราถึงไม่แบบไป
เออ
ไม่เราเวใครเวมันครับ
อ่ะแล้วเวสกายเป็นแบบไหน
อืม เนี่ยแหละ
เออ
เออเออเออ
ไม่บอก
คืออะไรวะ
ถ้าสมมติว่าเขาเด็ดที่แขนแล้วเราเด็ดที่อะไร
เออเอออ่ะ
อืม
แค่ชื่อยังไม่พอเหรอครับ
โอ้
เออ
เอาสิเอาสิ
ที่ความมั่นใจ
เอาสิ
เออ
โอ้
หล่อ smart เท่
<laughs> ไม่เอาสิ
เออ
เออ
ไปเรื่อย ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
เธอเลือกคู่ปรับได้ดีนะ
เออ
ทำไมครับ
เธอเลือกคู่
ผู้เปรียบเทียบได้ดี
จริงๆเป็นทวินเลยนะเออเลือกคู่ปรับได้ดี
เออ ครับ
เราจะได้เห็นไหมคะมีโอกาสที่จะได้เห็นแบบว่าเออสกายร่างทองอย่างที่แบบใครๆเขาพูดกันไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
แล้วมีแล้ว
มีในซีรีส์ปะเนี่ย
ยังไม่บอกนะ
เออ
รอติดตามรอติดตาม
อ่ะแปลว่ามีถ้าไม่บอกอย่างเงี้ย
เออถ้าอย่างนี้แสดงว่ามีจะได้เห็นกัน
มาช้อปปิ้งที่ King Power ได้นะครับผม11ถึง22 กุมภาพันธ์นี้ครับผม
พรุ่งนี้สกายถอดให้ดูเลย
เพราะเดี๋ยวจะมี ขึ้นคอนเสิร์ตกับ
อ๋อใช่ครับกับ GDH ครับก็ เรียนเชิญนะครับก็ไม่ได้แบบว่ามาเจอพี่ๆน้องๆที่
เออเป็นไงบ้าง
GDH นานแล้วก็ รอบนี้ได้กลับมาเจอกันก็เดี๋ยวน่าจะสนุกแน่นอน
เออเขาถอดเขานี่ไม่ใช่ออสตานะสกาย
ออเคสตราใช่ไหม
ใช่เออเราเตรียมตัวยังไง
ก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปทำไม <laughs> ทำไมครับ
ไปใน part นักแสดง
เก่ง
อ๋อหมายถึงให้ผมไปเล่นสีไวโอลินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเราต้องร้องกับวงออเคสตราเออ
vocal ไง
vocal เลย
ได้
ไม่แต่เห็นไปรวมตัวกันนี่ล่าสุดคือไปจะไปรวมตัวแก๊ง
ได้จ้ะ เออ
อ๋อ
กันมาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ก็ไป
รำลึกถึงความหลังไหม
reunion ครับไปแบบว่าคุยสัพเพเหระอัปเดตชีวิตกันครับ
เออ จริงเหรอ ก็ปกติพวก
รู้สึกเหมือนแบบว่า 50แล้วป่ะ อัปเดตชีวิต
เออ
ครับ
จริงๆสกายคิดว่าใครเปลี่ยนไปมากที่สุด
เปลี่ยนไปมากที่สุดไม่มีใครเปลี่ยนเลยคือทุกคนเหมือนเดิมเลย
เออ
คุยกันอะไรก็แบบว่าเออมันก็คุยกันคลิกเร็ว แบบไม่ต้องยังไม่มี ice breaking ขึ้นมาเลย ไม่มี ice wall ขึ้นมาเลยมันแบบไม่ต้อง
ว่าเออ
breaking เลย
เออ
ก็คือไปแบบว่าการ reunion ครั้งนี้ก็คือแบบ เพราะว่าคอนเสิร์ตเปล่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ก็นัดกัน คือคุยกันว่าแบบเอออยากนัดกันทุกทุกๆ3 เดือนอะไรเงี้ย
ได้เหรอคิวแต่ละคนไม่ธรรมดานะ
ก็มีก็สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็คอย
ไปเช็คกันอ่า
ถามไถ่กันนะว่าแบบตารางงานอันไหนใครว่างอะไรยังไงบ้าง
วันไหนยังไง
ใช่
การนัดครั้งนี้ใช้เวลานานแค่ไหน
นานโขไม่รู้เท่าไหร่แต่นานโขอยู่
โอ้โ
ใช่ครับ
รู้อายุเลยเนี่ย
ห
ใช่แต่ก็นัดมาสองรอบแล้วนะมันก็เป็นไปได้ไง
นั่น
จริงเหรอนานมากเลยเหรอกว่าจะได้รวมตัวกันแบบ
possible
อันนี้ก็เกือบครบเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ครบ
นั่นนะ ก็จริงๆก็ขาดอีกเยอะครับ
เออ
อันนี้แค่เมื่อกี้ ไม่ถึง10 คนเอง ประมาณ10 คนนะประมาณ
นัดกันครั้งหน้าก็คือต้องเริ่มนัดตั้งแต่ตอนนี้
เพราะว่าอีก3 เดือนข้างหน้า
จริงๆมันมีแผนเยอะมากครับอย่างที่เขาไปดำน้ำกันตอนแรกก็ชวนกันไปแต่ว่าเวลามันไม่ตรงกัน
ใครฮอตสุดใครคิวฮอตสุด
พี่ยงครับ จริง
จริงเหรอ
แป๊บนึง
จริงเหรอ
ถ้าสกายตอบอย่างนี้ไม่มีใครกล้าถามต่อเลย
ๆอ้าว
จริงเหรอพี่ยงคิวเยอะสุดเลยยากสุดเลยเหรอ
เยอะมากเขาโหเขาประชุมทั้งวันทั้งคืน
เขามีลูกเยอะอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ลูกเยอะมากครับ
อ่ะโอเคไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสกายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำท่าแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
ไอ้เริ่มไม่จ๊อบ ไอ้เริ่มไปจับไอ้เริ่มไปจับเออเออเออ
เร็วเร็ว
ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
เนี่ยเร็วเขารอเร็วเร็วเอาเมื่อกี้ด้วยเอา acting เมื่อกี้ด้วย
เออกล้องนี้กล้องนี้เออกล้องนี้เอามองกล้องด้วยมองกล้องเออเออเออ
พี่กายพี่กาย
เออสกาย3 ขวบ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้หน่อยค่ะ ยังไง